นี่ครับบรรยากาศการแข่งขันเรือยาว สนามบุงมะแลงครับ ตอนนี้สาวงามสองนางเพิ่นมาฟ้อน เชียร์เรือ อันคุณยายเชียร์ลำไหนจ้า
อันนี้สักทองค่ะ
ฮะ
สักทอง
นั่นฟักทองบ่หรือยัง
นี่สักทอง
ตาดทอง
สักสัก
สักทอง
สักทอง
ครับเออยายเล่าอันอันอาจจะออกเสียงสำเนียงบ่ค่อยชัดปานใดเพิ่นมาเชียร์เรือสักทองสักทองอยู่บ้านไหนยาย
สักทอง มุงมาแรงค่ะ
อยู่บ้านบงมะแลงนะครับคาดว่าเพิ่นสิได้ที่หนึ่งอยู่เนาะ
โอ้ยรับรองว่าเข้ารอบแล้ว
นั่นนะ
แล้วนั่นนะ
นี่ครับ นี่เอาเอาฟ้อนงามๆให้เบิ่งนะ นี่ครับ สาวงามจากบุงมะแลงนะครับยายซื้อหยังก็ยาย
ชื่อทองล่าขาทองค่ะ
ทองล่าครับ นี่ครับ นี่เรือที่เพิ่นเชียร์เด้อเรือลำนี้ครับสักทองเพิ่งชนะไปว่างหันนะครับเพิ่นย้ายแล้วเชียร์เอ่อ เอฟ ซี แล้วนะครับ นี่ครับเรือขนาดสิบสองฝีพายครับสักทอง